สวัสดีค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมชีวิตคุณถึงยังไปไม่ถึงไหนสักที วันนี้ปิ๋วมีคำตอบจากหนังสือ Conversation with God สนทนากับพระเจ้าเล่มหนึ่งค่ะ มีข้อความดังนี้ค่ะ ชีวิตเธอจะโงหัวขึ้น ได้โดยความคิดของเธอต่อเรื่องนี้ต้องชัดเจนเสียก่อน คิดถึงสิ่งที่เธอต้องการเป็น ต้องการทำ และต้องการมี คิดถึงมันบ่อยๆ จนเธอรู้สึกชัดมาก เมื่อชัดเจนแจ่มแจ้งแล้ว อย่าคิดถึงสิ่งอื่นอีก จินตนาการว่าไม่มีความเป็นไปได้อย่างอื่นนอกจากนี้ โยนความคิดแง่ลบออกไปจากจิตใจ ทิ้งการมองโลกในแง่ร้าย ปลดปล่อยความสงสัย บอกปัดความกลัว กำหนดจิตใจไว้กับความคิดสร้างสรรค์แรกที่ผุดขึ้น เมื่อความคิดชัดเจนแน่วแน่ จงเริ่มเอ่ยถึงมันเยี่ยงความจริง พูดออกมาดังๆ ใช้คำสั่งทรงอานุภาพ เพื่อดึงพลังสร้างสรรค์ให้ปรากฏขึ้น นั่นคือว่า ฉันคือ ฉันเป็น I am จงใช้ประโยค ฉันคือ กับผู้อื่น ฉันคือ เป็นประโยคแห่งการสร้างที่มีพลังที่สุดในจักรวาล ไม่ว่าเธอจะคิดหรือพูดอะไร หากสิ่งนั้นต่อท้ายด้วยคำว่า ฉันคือแล้ว มันจะเกิดประสบการณ์และเป็นความจริงขึ้นในโลกของเธอ ไม่มีหนทางอื่นในจักรวาลดำเนินไป ไม่มีทางสายอื่นที่จักรวาลรู้จักและเลือกเดิน เพราะจักรวาลตอบสนองต่อคำว่า ฉันคือ ดุจยักษ์ในตะเกียงวิเศษ สิ่งที่พระเจ้าสื่อสารมาในหนังสือ Conversation with God นี้ คุณจำเป็นต้องรู้อย่างชัดเจนว่าชีวิตของคุณนั้นต้องการอะไร และเมื่อคุณรู้อย่างชัดเจนในสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณต้องการแล้วค่ะ คุณต้องจดจ่อกับสิ่งนั้น คุณจะต้องคิดถึงมัน ต้องลงมือทำ คุณต้องจินตนาการภาพ เห็นภาพนั้นอย่างชัดเจน และคิดถึงสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการเท่านั้น และปรากฏขึ้นจริงในชีวิตของคุณได้ เมื่อคุณมีความคิดลบๆเกิดขึ้นในจิตใจคุณ คุณต้องตัดความคิดแง่ลบทั้งหมด หรือความคิดที่ไม่ส่งผลต่อเป้าหมายที่คุณต้องการออกไปในชีวิตของคุณ และคำพูดที่ทรงพลังมากๆก็คือ ฉันคือ เหมือนวันนี้ค่ะ คุณอยากเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจ คุณก็จงบอกกับตัวเองในทุกวันว่า ฉันคือนักสร้างแรงบันดาลใจสร้างผู้คนให้ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะคำว่าฉันคือมีพลังอย่างมหาศาล เป็นการชัดเจนที่เราบอกลงไปภายใต้จิตสำนึกของเราว่าเราปรารถนาและต้องการจะเป็นอะไร และเมื่อเราค่ะใช้คำพูดว่าฉันคือในสิ่งที่ฉันต้องการจะเป็นพูดออกไปนั้น เรากำลังส่งคลื่นพลังแห่งความชัดเจน ความแน่วแน่ในสิ่งที่เราอยากจะเป็นสู่จักรวาลออกไป แล้วนั่นค่ะจะยิ่งทำให้เราได้รับสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการได้ สิ่งที่คุณต้องลงมือทำก็คืออะไรก็ตามค่ะ ที่คุณลงมือทำแล้วไม่ตรงตามสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณต้องการ คุณต้องตัดสิ่งนั้นออกไปจากชีวิตของคุณ และเมื่อนั้นค่ะจะทำให้คุณสามารถดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการมาได้ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าสื่อสารมาถึงทุกๆคนในหนังสือ Conversation with God วันนี้ค่ะ คุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น แต่คุณต้องชัดเจนก่อนว่าคุณปรารถนาและต้องการจะเป็นอะไร และจงประกาศออกไป พร้อมกันนั้นตัดความคิดหรือทัศนคติลบที่ไม่ส่งผลต่อเป้าหมายที่คุณต้องการ สุดท้ายค่ะ ชีวิตทุกคนจะเป็นไปตามที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ปิ๋วแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ